เห็นบ่ คำโตๆ ไปเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่องเจนไทยอีสาน อีสานกินแซ่บ กินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะพามาทานเมนูส้มตำไทยนะคะ เราก็จะมีกุ้ง กุ้ง <laughs> แซลมอน กุ้ง แล้วก็เรดิส วันนี้มีมะเขือม่วงด้วย ลัตตูก้า แล้วก็สิมีอันนี้พร้อมด้วย หัวไชเท้า เดี๋ยวไปหยิบมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูเป็นคำใหญ่ๆ เห็นแต่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาเจ้ากินเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาลองกินเบิ่งคือเพิ่นเนาะว่ามันสิคือบ่เนาะจ้ะ ไปลงมือกันเลย กินคำแรกกันเลยเลยจ้า ตำไทยแหม แบบไปร้านไทยเราเห็นแบบมันมีมะละกอเนาะ กุ้งใส่ เรดิส ใส่แซลมอนนะจ๊ะ เห็นบ่ คำโตๆ ไปเลย กรอบมาก แต่ทำไมขมนิดนึงอ่ะ หรือว่าเป็นปกติ ตอนเรากินกับซูชิมันคือหวานแท้ กัดยาวโพด ตักใส่แบบนี้ เอากุ้งใส่เห็นบ่ เอาแซล ตัวเล็กมาแล้ว คำใหญ่เวอร์ เสียงสวรรค์มาแล้ว เห่า คุณหนูตัวจิ๋วมาเห่า อันนี้มีชิ้นมะนาวด้วยนะคะ เห็นไหม เอาใส่ไป กุ้งลง อร่อยมาก เลิศ มะเขือเทศก็กินได้นี่ เห็นปะ มาร์คชอบมากเลย เจ๊มาเห่าอีกแล้ว มาเห่า มาจอบเห่าแม่ เลิศค่ะ เมนูแบบนี้กินดูดู มันบอก พลิกกลับด้านแบบเนี้ย อ๋อ ก็ได้ สีงามๆ เนาะ รู้ช่วงดีๆ ยามเฮาสิกิน ยามเฮ็ดแนวกินนะ นางสิแอบนอนเงียบๆ เด้ พอแต่ได้ยินเสียงเฮาขวดอันครกกุหลาดกุหลาดนะ มาโลดเด้ อู้ เลิศ แซ่บครับ กินคำใหญ่ๆ ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ เอานี้แล้วกัน เห็นไหม ชิ้นใหญ่มาก เอาลงไปเลย น้ำส้มตำหวดแบบนี้ เข้าปาก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดี เราขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของเจน อยากเว้าอยากคุยกันก็คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวสิตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครเนี่ย